ในโจทย์มุมระหว่างเส้นขนานเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆไล่ทีละมุมไล่ทีละมุมจนกว่าเราจะเจอคำตอบใช่ไหม เนี่ยลองมาดูข้อที่ 21 กันนะ ข้อที่ 21 ก็คือ AB ขนานกับ CD ขนานกับ EF นะครับ และมี PQR อยู่บน AB CD E F ตามลำดับให้ APQ เท่ากับ 35 ลบ x องศา แล้วก็ PQD เท่ากับ 28 องศา แล้วก็ QRE นะ 35 บวก x องศา ขนาดของมุม PQR เท่ากับข้อใด โอ้โห ข้อนี้โจทย์นี่นะ เราต้องค่อยๆตั้งสติดูเลยนะ เนี่ยนักเรียนเวลาอ่านโจทย์เนี่ยเราก็ค่อยๆดูรูปประกอบ เขาพูดถึง A B C D E F มันขนานกันใช่ป่ะ อันนี้คือ A B C D E F ขนานกันผ่านไหมผ่านนะ ตรงนี้รู้แล้วนะ ก็มี PQR อยู่บนเส้นตรง A B C D E F เนี่ย อันนี้ P อันนี้ Q อันนี้ R โอเค แล้วก็เขาบอกต่อว่ามุม P มุม P ก็คือมุม APQ APQ เท่ากับ 35 ลบ x องศานะ แล้วก็ PQD คือ 28 นี่ 28 แล้วก็ QRE 35 บวก x 35 บวก x สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ PQR P อยู่ตรงนี้ Q อยู่ตรงนี้ R อยู่ตรงนี้นักเรียนสังเกตว่าสิ่งที่เรารู้คือมุมนี้ใช่ไหมเรายังขาดมุมนี้อยู่ ถ้าเรารู้มุมนี้แล้วเอามาบวกกันเราก็จะได้คำตอบนะครับอ่ะมาร์กสิ่งที่เราต้องการหาก่อนก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะ เนี่ยคือ มุมที่เราต้องการหา เวลาเราหาทำยังไงนักเรียนสังเกตว่าเฮ้ยมันมีตัวแปรครูว่าเราต้องแก้หาตัวแปรออกมาให้ได้ก่อน เราต้องแก้หาตัวแปรออกมาให้ได้ก่อน แก้ยังไงนักเรียนลองดูเส้นขนานเส้นนี้นะ เนี่ยลองดูคู่นี้พอ มุมนี้กับมุมนี้ต้องเท่ากัน นั่นหมายความว่า เฮ้ย ถ้าเราจับ 35 ลบ x เนี่ยไปเท่ากับ 28 จับมาเท่ากันนะ เราสามารถแก้สมการหาตัว x ได้ใช่ป่ะ อ่ะ ตรงนี้ครูขอเอา 28 ตั้งแล้วก่อนละกันนะ อ่ะ 28 ตั้ง เท่ากับ 35 ลบ x นะครับ 35 ลบ x นะครับ ต้องการหา x นะ ต้องการหา x นะ นักเรียนครับ เรารู้ใช่ไหมว่า เฮ้ย ถ้าหน้าตัวแปรเนี่ยมันติดลบ เราต้องย้ายไปฝั่งตรงข้าม เพื่อไม่ให้มันติดลบ ครูก็ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ย้ายเป็นบวก x นะ นี่ครูเขียนให้ครบเลยนะ บวก x เลยนะ เท่ากับนะครับ ครูขอย้าย 28 ไปฝั่งตรงข้ามเลยได้ไหม ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ เราจะได้เป็น 35 องศา แล้วก็ลบกับ 28 แบบนี้ อ่ะ มาหาค่า x กัน x ที่เป็นบวกอยู่ข้างหน้าเนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยเราเขียนตัว x ตัวเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะ คือเราเข้าใจตรงกันอะว่ามันมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้านะครับ เรามาดูตรงนี้เด็ก 35 ลบ 28 ได้เท่าไหร่ ได้เป็น 7 7อะไร 7 องศานะครับ ได้เป็น 7 องศา และไอ้เจ้า 7 องศาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันไม่ได้อยู่ตรงไหน มันเป็นเพียงแค่ค่า x ถูกต้องป่ะ มันเป็นเพียงแค่ค่า x แต่ค่า x ตรงเนี้ยจำเป็นมาก เพราะว่าเราจะเอาไปใช้งานต่อนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยไปใช้งานต่อ ใช้งานต่อได้ยังไง นักเรียนครับ ไอ้ 7 องศาเนี้ยครูจะเอาไปแทนในนี้ นี่ แทนค่า x ลงไปนะครับ อ่ะ ครูเขียนต่อเลยนะ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนะ 35 บวกกับอะไร บวกกับ x นะ ก็เลยได้เป็น 35 องศา บวกกับ x ก็คือ 7 องศา เลยได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น 42ไหม ได้ 42 องศา นักเรียนลองดูตามครูแบบนี้นะ ตรงเนี้ยมันคือ 42 ใช่ไหม อ่ะ ตรงนี้นะ 42 เขียนให้ดู ตรงนี้คือ 42 โอเคปะ โอเคไหม เราลองโฟกัสดูตรงนี้ นี่ เส้นขนานคู่นี้ แล้วมีเส้นลากตัดผ่าน มุมนี้กับมุมนี้แหลมเท่ากันแหลมใช่ปะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ตรงนี้คือ 42 องศาด้วย ฉะนั้นคำตอบของเราก็คือการเอาค่า 2 ตัวนี้เอามาบวกกัน สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ PQR เดี๋ยวครูจะสรุปคำตอบแล้วนะ ครูเขียนข้างล่างนี่นะ PQR PQR ก็จะมีค่าเป็น 28 บวก 42 28 องศาบวก 42 องศานะครับ เป็นเท่าไหร่ เป็น 70 องศานะ PQR เลยมีค่าเท่ากับ 70 องศา นี่ได้คำตอบแล้วทุกคน ตอบข้อที่ 3